นี่นะครับผมสอนเสร็จแล้วนะครับระหว่างสอนนะเรามาดูซิว่าปีใหม่ทำอะไรอยู่นะ เรามาดูกันนะปีใหม่ทำอะไร
แอบเทรด
หรอโอ้โหแอบเทรดหรอแอบเทรดตอนที่สอนนะ วันนี้นะวันนี้ได้กี่บาท
พอแล้ว
พอแล้วถึงเป้ายังครับ
ได้มานี่เยอะไหมไม่เยอะเพราะว่าเพิ่งเทรดเมื่อกี้
หรอเดี๋ยวเรามาดูกันนะปีใหม่ได้กี่บาทนะครับ
วันที่28
วันนี้วันที่28เดือนสิงหาโอ้ทำงานได้ 1,500 เลยเหรอ
ประมาณ15 นาที
15 นาทีนะ
ระหว่างรอสอน
ระหว่างรอสอนเนาะแปลว่าทำง่ายใช่ไหม
ใช่
ถ้าเรามี
สูตรและแผน
แผนสูตรและแผนแล้วก็มีความรู้ด้วยนะปีใหม่นี่ใครอยากเรียนกับครูปีใหม่นะมาได้เลยนะครูปีใหม่นี่จัดการอารมณ์ได้กับทุกคนเลยนะว่าให้ทุกคนนะทำตามสูตรทำตามแผนนะแล้วก็ปังๆแน่นอนนะครับ
ใช่
ปังๆนะแล้วเราพักกันแล้วยัง
ใช่พักแล้วจะถอนเงินเลย
โอเค นะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ
โอเคครับยังไงฝากติดตาม Bankr trader2023 ด้วยนะครับปีใหม่ปังๆ